สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทุกคนครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องของการเคลื่อนไหว ร่างกายขั้นพื้นฐานครับ ซึ่งอยู่ในรายวิชาของพละศึกษาครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยครับ การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานครับ ซึ่งการดำเนินชีวิตประจำวันต้องมีการปฏิบัติ กิจกรรมทั้งอยู่กับที่ และเคลื่อนที่ซึ่งในบางครั้งอาจต้องมีการใช้อุปกรณ์นะครับ หรือสิ่งของประกอบ การปฏิบัติกิจกรรมนั้นๆนะครับ เพื่อการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้ดี จึงต้องอาศัยการมีทักษะนะครับ การเคลื่อนไหวที่ดีด้วย ซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ แบ่งออกเป็นสามรูปแบบนะครับ ดังนี้ครับ หนึ่ง การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทาง เพื่อปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวัน โดยไม่มีการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายไปที่อื่น เช่นการนั่งอ่านหนังสือ การยืนเคารพธงชาติ การนั่งรับประทานอาหาร การยืนบิดตัวครับ นี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการยืนบริหาร คอครับ หรือต้นคอนะครับ อีกรูปภาพหนึ่งก็คือการนั่งใช้มือแตะปลายเท้าครับ นี่คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับ โดยไม่ ขยับ มากเกินไปครับ แบบอยู่กับที่ ต่อไปข้อที่สองครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่เคลื่อนที่ครับ เป็นการปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางเพื่อให้ร่างกายมีการเคลื่อนที่นะครับ จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งหรือเคลื่อนย้ายร่างกายไปในทิศทางต่างๆ เพื่อให้สามารถปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างสะดวกนะครับ เช่นการเดินไปโรงเรียน การวิ่งออกกำลังกาย การคลานของเด็ก การกระโดดข้ามรั้วครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่นะครับ คือการก้าวเดินไปข้างหน้านะครับ โดยใช้อวัยวะ ในการเคลื่อนที่นะครับ หรือร่างกายนะครับ ต่อไปตัวอย่างครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ครับ การวิ่งเล่นครับ การวิ่งเล่นกับเพื่อน การวิ่งเล่นกับสัตว์ที่เราเลี้ยงนะครับ นี่คือการเคลื่อนไหว ร่างกายแบบเคลื่อนที่ ต่อไปภาพที่สองคือการเดินออกกำลังกายครับ ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่เช่นเดียวกันครับ ต่อไปเป็นใบงานครับ ข้อที่หนึ่ง การเคลื่อนไหวร่างกายแบ่งเป็นกี่รูปแบบครับ ให้นักเรียนตอบมาครับ ต่อไปดูข้อที่สองครับ จงยกตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่มาห้าข้อครับ ตอบมา ต่อไปข้อที่สามครับ จงยกตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่มาสามข้อครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ การหมุนเอวเป็นการเคลื่อนไหวแบบใดครับ ตอบมาทั้งสี่ข้อเช่นเดียวกันครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานและดูแลสุขภาพด้วยครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ